เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้ามีกลุ่มคนเล็กๆ กลุ่มหนึ่งเลยนะ ที่อาจจะไม่ได้มีอำนาจหรือเงินทุนอะไรมากมาย แต่ว่ามีความรักในสิ่งเดียวกันแบบสุดหัวใจ แล้วพวกเขาก็ลุกขึ้นมา เปลี่ยนซอยธรรมดาธรรมดาใกล้บ้าน ให้กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสีสัน เสียงดนตรี และก็ความคิดสร้างสรรค์ ภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพื้นที่แบบนั้นกันจริง ๆ ครับ เป็นพื้นที่ในจังหวัดมหาสารคาม ที่ตอนนี้คนรู้จักกันในชื่อ ซอย 35 สารคาม CRAFT จากข้อมูลที่เรามีทั้งภาพถ่ายที่แบบโหเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แล้วก็ข้อความจากโซเชียลมีเดียของผู้จัดงานทำให้เราพอจะเห็นภาพรวม แล้วก็เบื้องหลังของพลังขับเคลื่อนที่น่าทึ่งนี้ได้เลยครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมาเล่าว่าที่นั่นมีอะไรบ้าง แต่เราจะมาสำรวจกันให้ลึกลงไปเลยว่า เอ๊ะ พลังของคนรักศิลปะ กับหัวใจของคนในชุมชนเนี่ย มันสามารถผนวกรวมกันจนสร้างปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง เพราะถ้ามองจากภาพรวมแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่แค่ตลาดนัด หรืออีเวนท์ที่จัดแล้วก็จบไปนะ แต่มันกำลังจะกลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากๆ ของการสร้างพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืน ที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ แต่ยังกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการท่องเที่ยวของเมืองมหาสารคามไปเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่บรรยากาศเลยดีกว่า เพราะแค่เห็นภาพก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างแล้ว ในภาพที่เราเห็นเนี่ย คือมันเป็นถนนในซอยตอนกลางคืนที่ไม่กว้างมากนะ แต่กลับดูอบอุ่นแล้วก็มีชีวิตชีวามาก มีการประดับสายไฟห้อยระย้า เป็นหลอดไฟกลมๆ ให้แสงสีนวลๆ แล้วก็มีธงราวสามเหลี่ยมหลากสีสันขึงไปทั่วทั้งซอยเลย มันให้ feel เหมือนงานเทศกาลในสวนหลังบ้านที่ทุกคนเป็นเพื่อนกันนะครับ
บรรยากาศแบบนั้นสำคัญมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกทุกคนที่เดินผ่านไปมาว่า ที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรนะ คือมันลดทอนความเป็นทางการที่ปกติเราจะเจอในแกลเลอรี่หรือหอศิลป์ไปเลยทำให้คนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้สนใจศิลปะเป็นทุนเดิม รู้สึกกล้าที่จะเดินเข้ามาสำรวจ ในภาพจะเห็นเลยว่าผู้คนเดินกันสบายๆ แต่งตัวกันหลายๆ บางก็หยุดถ่ายรูป บางก็นั่งคุยกันตามเก้าอี้พลาสติกข้างทาง มันคือการสร้างพื้นที่สาธารณะที่เชื้อเชิญให้เกิดปฏิสัมพันธ์จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลย แล้วผมไปสะดุดตากับป้ายผ้าที่ขึงอยู่กลางซอย ที่เขียนว่าซอย 35 สารคาม CRAFT ด้วยตัวอักษรที่ดูเหมือนวาดด้วยมือเลยครับ มันไม่ได้เนียบกริบเหมือนป้ายโรงงาน แต่มันมีเสน่ห์มาก แล้วก็บ่งบอกตัวตนของงานได้ทันทีว่า นี่คือพื้นที่ของความสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งที่ผมว่าสรุปทุกอย่างได้ดีมาก เป็นป้ายที่ทำจากลังกระดาษง่าย ๆ เลยนะครับ เขียนองค์ประกอบหลักของงานไว้ 4 อย่าง คือ ผู้คน ดนตรี ศิลปะ และกิจกรรมสร้างสรรค์
สี่คำนั้นคือพิมพ์เขียวของความสำเร็จเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือลำดับของคำนะคะคำว่าผู้คนมาก่อนเป็นอันดับแรกเลย ซึ่งมันสะท้อนแก่นของงานได้ชัดเจนมาก ว่านี่คืองานที่เน้นประสบการณ์ร่วมของมนุษย์ ไม่ใช่แค่การตั้งร้านขายของ มันคือการสร้างระบบนิเวศ ที่เอื้อให้คนมาเจอกัน มาแลกเปลี่ยนแรงบันดาลใจ ผ่านสื่อกลางอย่างดนตรี ศิลปะและกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมันก็ไปสอดรับกับข้อมูลที่บอกว่า ที่นี่คือถนนงานศิลปะที่ขับเคลื่อนโดยพลังของคนรักศิลป์และหัวใจของคนในชุมชน
พอพูดถึงคำว่าขับเคลื่อนโดยคนในชุมชน มันทำให้นึกถึงคำว่า grassroots movement หรือการเคลื่อนไหวจากรากหญ้า แต่เราก็เห็นการเคลื่อนไหวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเยอะแยะไปหมดเลย จากข้อมูลที่เรามีพอจะเห็นไหมครับว่า อะไรคือส่วนผสมลับที่ทำให้ที่นี่มันดูยั่งยืนแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ดิฉันคิดว่าคำตอบมันซ่อนอยู่ในวิธีที่พวกเขาสื่อสารแล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมา ลองดูข้อความจากผู้จัดที่ชื่อบ้านลุงหลอยซอย 35 สิคะ เขาไม่ได้บอกว่าเราจัดงานศิลปะมาดูกันสิ แต่เขาใช้คำพูดที่อบอุ่นแล้วก็เปิดกว้างมาก อย่างเช่น ยินดีต้อนรับนักเล่น นักสร้างสรรค์ที่อยากร่วมเล่นไปกับพวกเรา การใช้คำว่านักเล่นนี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญ มันลดทอนความน่าเกรงขามของคำว่าศิลปินลง ทำให้ศิลปะกลายเป็นเรื่องของการทดลอง การเล่นสนุกที่ใครๆก็เข้าร่วมได้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเหมือนการสร้างห้องทดลองที่ไม่มีแรงกดดัน คือคุณไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเป็นมืออาชีพ ขอแค่มีความกล้าที่จะออกมาลองอย่างที่เขาว่า ถ้าลองแล้วไม่ใช่ ก็แค่เปลี่ยนเส้นทาง มันคือการการันตีความปลอดภัยทางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในโลกที่ทุกอย่างถูกตัดสินด้วยยอดไลค์
ถูกต้องค่ะ และพอคนรู้สึกปลอดภัยที่จะทดลองความคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลาย มันก็เบ่งบานขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเลย ซึ่งมันก็นำเราไปสู่องค์ประกอบที่ 2 กับ 3 ก็คือ ศิลปะและดนตรีที่เราเห็นในงาน
โอ้โห พอพูดถึงความหลากหลายเนี่ยคือสุดยอดเลยครับ ผมไล่ดูภาพร้านค้าต่างๆ นี่เหมือนเดินอยู่ในกล่องสมบัติเลย มีตั้งแต่ร้านขายรูปปั้นดินเผารูปสัตว์ตัวเล็กๆ ที่แต่ละตัวมีหน้าตากวนๆไม่ซ้ำกันเลย มีภาพวาดบนแผ่นไม้เล็กๆ เป็นรูปกระบองเพชรบ้าง รูปผีที่ดูน่ารักมากกว่าน่ากลัวบ้าง แล้วก็มีของตกแต่งทำมืออีกสารพัดอย่างเลยครับ
ความไม่สมบูรณ์แบบของงาน CRAFT พวกนี้ล่ะค่ะ คือเสน่ห์ของมัน มันบอกเราว่าของชิ้นนี้มีเรื่องราว มีร่องรอยของคนที่สร้างมันขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่สินค้าจากโรงงานให้ไม่ได้ มันคือการเชื่อมโยงระหว่างผู้สร้างกับผู้ซื้อโดยตรง
แล้วมีร้านหนึ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดดูนานเป็นพิเศษเลย คือร้านที่วางขายเทปแคสเซ็ตครับ ผมไม่ได้เห็นของแบบนี้มานานมากแล้ว มันเหมือนของจากคนละยุคสมัยหลุดมาอยู่ในงานนี้เลย การมีอยู่ของเทปแคสเซ็ตในงานแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกเราว่าคำว่า craft ในชื่อของงานนะคะ มันไม่ได้จำกัดความหมายอยู่แค่งานฝีมือเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการคัดสรรหรือ curation ด้วย การนำเทปคาสเซ็ตมาวางขาย มันไม่ใช่แค่การขายของเก่า แต่มันคือการสร้างบทสนทนาข้ามยุคสมัย คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็น ก็ได้มาลองจับ ลองถามว่ามันคืออะไร ส่วนคนรุ่นที่ทันก็ได้มารำลึกความหลัง มันทำให้อีเวนต์นี้มีมิติทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งขึ้น มันเชื่อมโยงคนต่างวัยเข้าด้วยกันผ่านวัตถุชิ้นเล็กๆ ชิ้นนี้ค่ะ
แล้วศิลปะที่นี่มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในร้านค้าด้วยนะ ที่น่าประทับใจมากคือมันล้นออกมาอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ของซอยเลย มีภาพหนึ่งที่ผมชอบมาก เป็นภาพนักเรียนหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งกับพื้น ใช้พู่กันวาดรูปการ์ตูนลงบนกำแพงของซอยเลย มันสื่อสารชัดเจนมากว่าที่นี่ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นศิลปินมืออาชีพเท่านั้นถึงจะแสดงงานได้ กำแพงของซอยนี้เป็นของทุกคน
นั่นคือการทลายกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างศิลปินกับผู้ชมค่ะ เมื่อเราเปิดพื้นที่ให้ทุกคนกลายเป็นผู้สร้างสรรค์ได้ มันจะเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมกันขึ้นมาทันที ซอยนี้ไม่ใช่แค่สถานที่จัดงานอีกต่อไป แต่มันคือบ้านของพวกเขา แล้วก็ยังมีอีกอย่างที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือกระดานดำขนาดใหญ่ที่ตั้งไว้กลางซอย แล้วก็มีชอล์กวางไว้ให้ ในภาพนี่คือมีคนมาเขียนข้อความเต็มไปหมดจนแทบไม่มีที่วางแล้ว มีทั้งวาดรูปเล่นๆ เขียนบอกรัก เขียนแซวเพื่อน เขียนคำคมตลกๆ มันเหมือนเป็น wall ใน Facebook ยุคอนาล็อกเลย เป็นพื้นที่อิสระที่ทุกคนจะได้ปลดปล่อยความคิดความรู้สึกของตัวเองออกมาอย่างสนุกสนาน
ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งแต่งานคราฟต์ที่หลากหลาย เทปคาสเซ็ต การวาดภาพบนกำแพงไปจนถึงกระดานดำ มันแสดงให้เห็นว่าผู้จัดเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่การจัดเวิร์กช็อป แต่คือการออกแบบพื้นที่ที่เอื้อให้เกิดการแสดงออกในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม นี่คือสิ่งที่ทำให้งานมันมีชีวิตชีวาและดึงดูดคนได้จริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z ที่โหยหาประสบการณ์ที่จับต้องได้แล้วก็มีความหมายมากกว่าแค่การบริโภคค่ะ
จากพลังของคนตัวเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากความชอบส่วนตัว มันกลับสร้างแรงกระเพื่อมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงระดับเมืองได้ยังไงครับ เพราะจากข้อมูลที่เราเห็น ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่งานของคนในซอยแล้ว แต่กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
จนคนข้างนอกเริ่มสังเกตเห็นค่ะ ในที่นี้ก็คือหน่วยงานภาครัฐ จากข้อมูลจะเห็นว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆ เดินทางมาเยี่ยมชมงานด้วยตัวเอง ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก มันคือการที่ภาครัฐให้การยอมรับ แล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้น มันยกระดับกิจกรรมนี้จากตลาดนัดของกลุ่มวัยรุ่น ให้กลายเป็นสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมของเมืองเลยค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่ตามมาคืออะไรบ้างครับ นอกจากการยอมรับ
ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดคือ การขับเคลื่อนสิ่งที่เรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Tourism ค่ะ คือนักท่องเที่ยวสมัยนี้โดยเฉพาะกลุ่มที่สนใจศิลปะวัฒนธรรม เขาไม่ได้อยากมาแค่ถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คแล้วก็กลับ แต่อยากได้ประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง อยากมีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งซอย 35 ตอบโจทย์ตรงนี้ได้สมบูรณ์แบบ การมาเที่ยวที่นี่ไม่ใช่แค่การมาเดินดูของ แต่คือการได้มาคุยกับศิลปิน ได้มาวาดรูปบนกำแพง ได้มาฟังดนตรีสดจากวงดนตรีท้องถิ่น มันคือการท่องเที่ยวที่ได้ประสบการณ์กลับไป
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย
แน่นอนค่ะ แล้วมันเป็นผลดีในหลายระดับมาก 1 คือสร้างรายได้สู่ชุมชนโดยตรง ทั้งร้านค้าในงาน แล้วก็คนที่มาร่วมกิจกรรม 2 คือมันสร้างเศรษฐกิจโดยรอบ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือที่พักในบริเวณใกล้เคียงก็ได้อานิสงส์ไปด้วย และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดในระยะยาว คือมันกำลังสร้างแบรนด์ให้กับเมืองมหาสารคาม ในฐานะเมืองแห่งความคิดสร้างสรรค์ นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการที่โครงการเล็ก ๆ ที่เริ่มจากความหลงใหล สามารถเติบโตจนสร้างคุณค่าทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจให้กับเมืองได้อย่างมหาศาล
และสิ่งที่ทำให้ผมทึ่งมากไปกว่านั้นคือ นี่ไม่ใช่กิจกรรมที่จัดแค่ครั้งเดียวแล้วก็เงียบหายไปนะครับ จากข้อมูลจะเห็นว่ามีการจัดงาน Art in ซอย 35 ครั้งที่ 10 แล้วด้วย การรักษาความต่อเนื่องของกิจกรรมที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนแบบนี้ไว้ได้นานขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
การจัดงานอย่างสม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พื้นที่นี้มีชีวิตและไม่ตายไปตามกาลเวลาค่ะ มันสร้างความคาดหวังและความผูกพันให้กับผู้คนทำให้พวกเขารู้สึกว่า ซอยนี้เป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่อีเวนท์ที่จัดตามกระแส แต่กุญแจสำคัญที่ทำให้มันจัดต่อเนื่องได้ถึง 10 ครั้ง ดิฉันคิดว่าคือการไม่หยุดนิ่ง
การไม่หยุดนิ่ง หมายถึงการมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาตลอดเวลาใช่ไหมครับ อย่างในประกาศจัดงานครั้งที่ 10 ที่ผมเห็นเนี่ย เขาใช้คำโปรโมทที่สนุกมาก ชวนให้คนมา เดิน ดม ชม ดู ฟัง กิน ฟ้อนเต้น หัวเราะ คือมันให้ความรู้สึกสบายๆ เข้าถึงง่าย แล้วก็มีไฮไลท์พิเศษในครั้งนั้นด้วย คือการเปิดพื้นที่ให้มีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ จากวงดนตรีพี่น้องชาวซอยของเรา วงดอระบม ในบทเพลงสาวฟังลำ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ การร่วมมือกับศิลปินท้องถิ่น อย่างการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเนี่ย มันเป็นการตอกย้ำความเป็นชุมชนให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก คนที่มาร่วมงานในวันนั้นไม่ได้เป็นแค่ผู้ชม แต่พวกเขากำลังจะได้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานสร้างสรรค์ เป็นส่วนหนึ่งของมิวสิกวิดีโอ มันสร้างความรู้สึกพิเศษและความทรงจำร่วมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนอยากกลับมาอีกเรื่อยๆ การเปิดรับร้านค้าใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ และการร่วมมือกับคนในชุมชนอยู่เสมอทำให้งานมีความสดใหม่และน่าติดตาม ไม่เคยซ้ำซากจำเจเลยค่ะ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมา เลยทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ซอย 35 สารคามCRAFT มันเป็นอะไรที่มากกว่าตลาดนัดงานศิลปะจริง ๆ แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ที่มีชีวิต ว่าพลังของความหลงใหล ความคิดสร้างสรรค์ และความร่วมมือของชุมชน มันสามารถเปลี่ยนพื้นที่ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญทางวัฒนธรรมได้ ที่สร้างทั้งสีสันและคุณค่าให้กับเมืองได้อย่างแท้จริง สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสจิตวิญญาณสร้างสรรค์ของมหาสารคาม ที่นี่คงเป็นจุดที่พลาดไม่ได้เลยครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เรื่องราวของซอย 35 มันทรงพลัง เพราะมันแสดงให้เราเห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่ต่างๆ รอบตัวเรา พื้นที่ที่เราอาจจะเดินผ่านทุกวันโดยไม่เคยสังเกตเห็น ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นแล้วว่า พลังของกลุ่มคนเล็กๆ ที่มีความฝัน สามารถปลุกซอยธรรมดาธรรมดาให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้คำถามก็คือ ในชุมชนหรือในเมืองของผู้ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ มีซอยหรือพื้นที่ไหนที่อาจจะถูกมองข้ามไปบ้าง ที่กำลังรอคอยพลังแห่งความสร้างสรรค์เข้าไปเติมสีสัน และปลุกให้มันมีชีวิตขึ้นมา เหมือนกับที่เกิดขึ้นที่นี่